กลางคืนในเมืองใหญ่ที่ไม่เคยหลับตึกสูงระฟ้าส่องแสงไฟนีออนหลากสีสะท้อนบนกระจกจนเหมือนน้ำไหลเมืองเต็มไปด้วยเสียงรถยนต์เสียงแตรและเสียงหัวเราะจากบาร์และร้านอาหารที่เปิดยันดึกในบรรยากาศวุ่นวายนี้มีชายหนุ่มคนหนึ่งกำลังยืนมองท้องฟ้าที่มืดครึ้มแต่เต็มไปด้วยแสงไฟ เขาคือกฤษมหาเศรษฐีหนุ่มวัย 32 ปีทายาทของธุรกิจพันล้าน ที่ครอบครัวสะสมมาหลายรุ่นชายหนุ่มในชุดสูทผ้าเนื้อดีมือถือแก้ววิสกี้คริสตัลสะท้อนแสงไฟนีออนบนใบหน้าเขายิ้มมุมปากอย่างผู้ที่คิดว่าทุกสิ่งในโลกอยู่ในมือของตนเองกฤษเพิกเฉยต่อสิ่งที่ครอบครัวเคยให้คุณค่าพระพุทธรูปโบราณที่ตกทอดมาหลายชั่วอายุคนทั้งพระเครื่องทองคำและพระแกะสลักหินอ่อนที่มีอายุหลายร้อยปีเขาไม่เคยสนใจแม้แต่น้อยความสนใจของเขาอยู่ที่บาร์หรูกลางเมืองที่เขากำลังวางแผนเปิดในสัปดาห์หน้าบาร์ที่จะเป็นที่รวมตัวของเหล่า VIP และเซเลบริตี้ที่มองหาความตื่นเต้นในชีวิต ชีวิตมันสั้นเกินกว่าจะมานั่งเคารพของเก่ากฤษคิดพลางยกแก้ววิสกี้ขึ้นจิบเบาๆเสียงน้ำแข็งกระทบแก้วเหมือนจังหวะดนตรีที่เตือนเขาว่าความสนุกกำลังเริ่มต้น บาร์ที่เขาจะเปิดมีคอนเซ็ปต์แปลกใหม่ผสมผสานแสงสีเสียงดนตรีสดและเครื่องดื่มที่หายากจากทั่วโลกทุกอย่างถูกออกแบบ ให้สะท้อนถึงความหรูหราและอิสระของเขาเองไม่มีใครสามารถบอกได้ว่ากฤษเป็นใครเพียงแค่เดินเข้ามาในบาร์ทุกสายตาจะถูกดึงดูดไปที่เขาราวกับเขาเป็นดาวเด่นกลางค่ำคืน แต่ใต้ความสนุกสนานนั้นมีกฤษเก็บงำความลับบางอย่าง ที่ไม่มีใครรู้เขาไม่เคยบอกใครว่าความสำเร็จทั้งหมดของเขามีที่มาจากการลงทุนลับๆและการเจรจาที่บางครั้งข้ามเส้นบางอย่างทางศีลธรรมการมองโลกผ่านเลนส์ของเงินและอำนาจทำให้เขากลายเป็นชายหนุ่มที่ทุกคนอยากเข้าหาแต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เกินไป คืนนี้กฤษยังคงยืนอยู่บนระเบียงชั้นสูงมองแสงไฟและฝูงคนที่เดินผ่านไปมาเขาคิดถึงแผนการเปิดบาร์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในไม่กี่วันเขาเห็นภาพของงานเปิดตัวแสงสีแก้ววิสกี้ประกายระยิบระยับและเสียงหัวเราะของแขกผู้มาร่วมงานทุกอย่างเหมือนความฝันที่เขาสร้างขึ้นเอง เสียงโทรศัพท์มือถือดังขึ้นกฤษหยิบขึ้นมากดรับ นายกฤษงานเตรียมพร้อมสำหรับเปิดบาร์เสร็จแล้วครับทีมงานทุกคนรอตอน 2:00 เพื่อจัดการขั้นสุดท้ายเสียงผู้ช่วยอยู่ปลายสายแจ้งอย่างสุภาพกฤษยิ้มมุมปากดีมากคืนนี้ทุกอย่างต้องสมบูรณ์แบบ เขากดวางสายแล้วหันกลับมามองเมืองอีกครั้งแสงไฟสะท้อนบนแก้ววิสกี้และบนดวงตาของเขาราวกับสัญญาณของสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นความตื่นเต้นผสมกับความกังวลเล็กๆแต่ไม่มีใครรู้ว่าข้างหน้าของเขาไม่ใช่แค่ความหรูหราและความสนุกแต่ยังมีความลับและอันตรายที่รอคอยกฤษสูดลมหายใจลึกๆคืนนี้จะไม่เหมือนคืนไหนๆเมืองใหญ่ ยังคงมีชีวิตอยู่ด้วยไฟนีออนและเสียงหัวเราะ แต่ชีวิตของเขากำลังจะเข้าสู่บทใหม่บทที่เต็มไปด้วยความหรูหราความสนุกและความลับสุดสยองที่ซ่อนอยู่ใต้ผืนเมือง ไฟนีออนส่องระยิบระยับจากป้ายชื่อบาร์ของกฤษบาร์สุดหรูที่เพิ่งเปิดตัวเป็นครั้งแรกกลางเมืองใหญ่บรรยากาศภายในเต็มไปด้วยเสียงดนตรีจังหวะเบสหนักๆสะท้อนแรงลงบนพื้นไม้และผนังกระจกลูกค้าสวมชุดแฟชั่นหรูเดินจับแก้วค็อกเทลสีสวยสลับกับเสียงหัวเราะและสนทนา กริดยืนอยู่บนระเบียง VIP ชั้น2ของบาร์มองดูฝูงชนด้านล่างด้วยสายตาที่คมกริบเขาพอใจทุกอย่างทุกอย่างถูกจัดวางตามความฝันของเขาแต่สายตาของเขาไม่เคยพลาดรายละเอียดเล็กๆแม้แต่เสียงเล็กๆของพนักงานหรือการขยับตัวของใครบางคน ทุกอย่างราบรื่นเหมือนผมคาดการไว้แป๊ะๆกริดพูดกับตัวเองขณะยกแก้วไวน์จิบช้าๆท่ามกลางความสนุกสนานนั้นกริดเริ่มสังเกตพฤติกรรมแปลกๆของพนักงานบางคนพนักงานคนหนึ่งเดินเข้าออกซ่อนท่าทีประหม่าขณะที่พนักงานอีกคนดูเหมือนพยายามหลบตาและรีบเก็บเอกสารบางอย่างลงลิ้นชักบาร์ที่เต็มไปด้วยแสงสีและเสียงหัวเราะกลับซ่อนความเงียบและความเครียดบางอย่างกริดเดินลงไปยังพื้นที่หลักของบาร์บรรยากาศอบอวลด้วยกลิ่นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และกลิ่นอาหารจานเล็กที่เสิร์ฟเป็นของว่างพนักงานทุกคนทำงานตามหน้าที่อย่างคล่องแคล่วแต่กริดสามารถสังเกตได้ว่ามีบางคนทำงานเร็วเกินไปเหมือนพยายามปกปิดบางสิ่ง เขาเดินเข้าใกล้พนักงานหญิงคนหนึ่งที่กำลังจัดแก้วคริสตัลบนชั้นบังเอิญจับตาเห็นกระดาษแผ่นหนึ่งหล่น จากกระเป๋าพนักงานหยิบขึ้นมาและฉีกเป็นชิ้นเล็กๆก่อนจะโยนลงถังขยะกริดขมวดคิ้วความรู้สึกบางอย่างเตือนเขาว่ามีอะไรบางอย่างที่ไม่ได้บอกใคร เกิดอะไรขึ้นกันแน่กริดคิดพลางจ้องไปที่พนักงานที่แสดงอาการกระวนกระวาย ช่วงเวลานั้นบาร์เต็มไปด้วยแสงสีที่หมุนวนและเสียงดนตรีที่ดังกระหึ่ม แต่กริดกลับได้ยินเสียงเงียบที่สะท้อนในใจของเขาราวกับมีสายลมบางอย่างพัดพาเบาะแสบางอย่างมาหา เขาเดินสำรวจรอบๆอย่างเงียบๆขณะพูดกับตัวเอง ทุกอย่างดูเหมือนปกติแต่ไม่ปกติเลยสักนิด ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ของเขาดังกริดหยิบขึ้นมากดรับเสียงปลายสายเป็นเสียงผู้จัดการของเขา นายกริดมีเรื่องบางอย่างที่เราต้องจัดการด่วนครับมีเอกสารบางอย่างถูกซ่อนและมีคนถูกสั่งให้ปิดเรื่องนี้ไม่ให้ลูกค้าเห็นกริดหยุดเดินใบหน้าของเขาเข้มขรึมทันทีนี่คือเบาะแสแรกของความลับสยองที่ซ่อนอยู่ในบาร์ที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและแสงไฟระยิบระยับ ใครเขาถามเสียงนิ่งแต่มีความเข้ม ยังไม่ทราบแน่ชัดครับแต่พนักงานบางคนกังวลมากและเหมือนกลัวว่าจะมีใครรู้เรื่องนี้กริดวางสายและมองไปรอบๆบาร์อีกครั้งความสนุกสนานของแขก VIP ด้านล่างยังคงดำเนินต่อแต่ในใจเขารู้แล้วว่าสิ่งที่เขาสร้างขึ้นไม่ได้มีเพียงความหรูหราและความสุขเท่านั้น เขาเดินไปที่บาร์เตรียมแก้วค็อกเทลให้ตัวเองพลางสังเกตพนักงานทุกคนอย่างละเอียดเหมือนนักสืบที่กำลังหาคำตอบความรู้สึกบางอย่างบอกเขาว่าคืนนี้จะมีเหตุการณ์ที่เปลี่ยนชีวิตเกิดขึ้น แสงไฟนีออนส่องเข้าตากริดขณะมองเห็นเงาของคนบางคนที่กำลังยืนซ่อนอยู่หลังม่านบาร์การเคลื่อนไหวของเงานั้นเร็วและระแวดระวังเหมือนพยายามไม่ให้ใครสังเกตเห็น ทุกอย่างเริ่มชัดเจนขึ้นแล้วบางทีความสนุกทั้งหมดนี้อาจซ่อนอะไรบางอย่างที่ผมไม่เคยคิดมาก่อนกริดพูดกับตัวเอง เสียงดนตรียังคงดังสนั่นแก้วค็อกเทลสะท้อนแสงสีและความหรูหราแต่กริดรู้แล้วว่าเบื้องหลังความหรูหรามีความลับที่รอการเปิดเผย คืนนี้บาร์ไม่ได้เป็นแค่สถานที่รวมตัวของคนรวยและเซเลบริตี้ มันคือจุดเริ่มต้นของความลึกลับและความสยองที่ซ่อนอยู่ใต้แสงไฟและเสียงหัวเราะ เสียงของความลับเริ่มกระซิบเบาๆอยู่รอบตัวกริดและเขาต้องเลือกจะเฉยชาหรือสืบหาความจริง กลางค่ำคืนบาร์ของกริดยังคงเต็มไปด้วยแสงสีเสียง ดนตรีหนักๆ และเสียงหัวเราะของแขก ผู้มาร่วมงาน VIP แต่ทันใดนั้นประตูบาร์หมุน เปิดแขกคนหนึ่งก้าวเข้ามาท่าทางเรียบง่าย แต่สายตากลับเจ็บแสบเหมือนมองทะลุทุกสิ่ง ชายผู้นั้นสวมชุดสูทสีเข้มแต่ไม่มีเครื่องประดับหรูหราเหมือนแขกคนอื่นใบหน้าของเขาเรียบเฉย แต่แฝงความลึกลับอย่างน่ากลัวกริดมองทันทีรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้แตกต่างจากใครๆที่เคยเห็นในบาร์ ใครน่ากริดพึมพำเบาๆพลางเดินเข้าใกล้ ชายคนนั้นยิ้มเล็กน้อยแล้วเดินตรงไปยังเคาน์เตอร์กริดตัดสินใจเข้าไปทัก สวัสดีครับเชิญนั่งหรือยังกริดถามด้วยน้ำเสียงสุภาพแต่แฝงความสงสัย ชายคนนั้นหันมามองเพียงแวบเดียวก่อนตอบ ขอบคุณครับผมเพียงผ่านมา แต่มีบางสิ่งที่ผมคิดว่าคุณควรทราบ คำพูดดูธรรมดาแต่กลับทำให้กริดรู้สึกใจเต้นแรงบางอย่างในน้ำเสียง และท่าทางของชายคนนั้นบอกเขาว่าเรื่องนี้ไม่ธรรมดา บางสิ่งกริดถามอย่างระมัดระวัง ชายคนนั้นพยักหน้า เรื่องบางเรื่องของครอบครัวคุณ ไม่ใช่เรื่องที่ควรถูกลืมมันยังรอคอยให้ถูกเปิดเผยกริดกลืนน้ำลายเขาพยายามเก็บสีหน้าแต่ความสงสัย เริ่มก่อตัวเขาสะท้อนความคิดถึงอดีตของครอบครัวเขานึกถึงพระพุทธรูปโบราณที่ถูกเก็บไว้ในห้องใต้ดินบ้าน สิ่งของที่ครอบครัวเขาถนอมรักษามาหลายชั่วอายุคนแต่เขากลับเพิกเฉย เพราะความสนใจทั้งหมดมุ่งไปที่ความหรูหราและบาร์ คุณหมายถึงอะไรกริดถามเสียงเข้มขึ้นเล็กน้อย ชายคนนั้นเอียงหัวมองไปรอบๆบาร์เพียงแค่ระวังสิ่งที่คุณมองข้ามมาหลายปีอาจกลับมาหาคุณในรูปแบบที่คุณไม่คาดคิดกริดรู้สึกเหมือนถูกตอกย้ำเขาหันมองรอบๆบาร์แสงสี และเสียงเพลงยังคงสนุกสนานแขก ยังหัวเราะและสนทนาแต่สำหรับเขาแล้วบรรยากาศกลายเป็นความตึงเครียดและความลึกลับ ในใจเขาเริ่มเปรียบเทียบชีวิตหรูหราที่เขาเลือกกับมรดกวัฒนธรรม ที่เขาละเลยพระพุทธรูป และสิ่งของโบราณเหล่านั้นมีคุณค่าไม่ใช่เพียงแค่ด้านวัตถุแต่เต็มไปด้วยเรื่องราวของบรรพบุรุษการเสียความสนใจในสิ่งเหล่านี้ทำให้เขารู้สึกเหมือนสูญเสียบางสิ่งสำคัญที่ไม่สามารถซื้อได้ด้วยเงิน ชายคนนั้นยิ้มเล็กๆอีกครั้งก่อนจะหันไปทางประตู คืนนี้อาจเป็นแค่จุดเริ่มต้นของสิ่งที่จะเกิดขึ้น จงเตรียมตัวให้พร้อมกริดยืนมองเขาเดินออกจากบาร์รู้สึกหัวใจเต้นแรงและสมองเต็มไปด้วยคำถามทำไมคนนี้รู้เรื่องครอบครัวเขา ทำไมต้องเตือนเขา และทำไมตอนนี้ เขากลับไปที่ระเบียง VIP มองแสงไฟเมืองใหญ่ และบาร์ด้านล่างอีกครั้งความสนุกสนานของแขก ยังคงดำเนินต่อแต่สำหรับเขาแล้วทุกอย่างดูแตกต่างมีความรู้สึกว่าเบื้องหลังความหรูหราและเสียงหัวเราะนี้มีอะไรบางอย่างกำลังแฝงตัวอยู่กริดจิบแก้วค็อกเทลอีกครั้งความเย็นของเหล้าไม่สามารถดับความร้อนในใจเขาได้ความสงสัยเริ่มกัดกินจิตใจ และทำให้เขาตระหนักว่าชีวิตหรูหราที่เขาสร้างขึ้นอาจต้องเผชิญหน้ากับอดีตที่เขาไม่เคยสนใจ คืนที่เต็มไปด้วยแสงสีเสียงเพลงและความสนุกสนานเริ่มเผยให้เห็นเบื้องหลังที่ซ่อนความลับและความลึกลับของครอบครัวเขากริดรู้ว่าเส้นทางของเขากำลังเปลี่ยนไปทุกย่างก้าวในคืนนี้อาจนำเขาไปสู่ความจริงสุดสยองที่รอคอยการเปิดเผย ค่ำคืนยังคงดำเนินต่อไปในบาร์สุดหรูของกริดเสียงดนตรีจังหวะหนักดังสนั่นเสียงหัวเราะ และแก้วกระทบกันสร้างความสนุกสนานแต่ทันใดนั้นไฟส่องสว่างทั้งหมดภายในบาร์ดับลงชั่วขณะความมืดปกคลุมจนทุกคนต้องหยุดชะงัก เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเสียงตะโกนของแขกทำให้ความวุ่นวายเพิ่มขึ้นกริดยืนอยู่กลางบาร์ใบหน้าขรึมเขารู้สึกถึงความผิดปกติที่มากกว่าความมืดชั่วขณะเขาพยายามควบคุมตัวเองและสังเกตสิ่งรอบตัว ทันใดนั้นเสียงบางอย่างก้องอยู่ในความมืดเสียงกระซิบเบาๆราวกับมีใครอยู่ใกล้แต่ไม่เห็นตัวกริดขมวดคิ้วเขารู้สึกสั่นสะท้านอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ไฟกลับมาติดใหม่อย่างรวดเร็วแต่แสงสว่างไม่ได้ทำให้ความรู้สึกประหลาดนั้นหายไปแขกผู้ลึกลับจากเมื่อคืนปรากฏตัวตรงกลางบาร์คนเดียวเหมือนไม่ได้เดินผ่านฝูงคนมาก่อน คุณกริดชายคนนั้นพูดเสียงต่ำและหนักแน่นสิ่งที่คุณละเลยมาเป็นเวลาหลายปีมันกำลังเรียกคุณกลับมากริดรู้สึกหัวใจเต้นแรงความเย็นชวนขนลุกไหลลงไปตามกระดูกสันหลังเขาไม่เคยเชื่อในเรื่องเหนือธรรมชาติแต่คืนนี้ความรู้สึกบางอย่างบังคับให้เขาต้องเชื่อในสิ่งที่ไม่สามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่า ชายคนนั้นเดินช้าๆเข้ามาใกล้และวางมือบนโต๊ะไม้ข้างหน้าพลางพูดเสียงเข้มขรึม พระพุทธรูปของครอบครัวคุณไม่ได้เป็นเพียงของตกแต่งหรือสมบัติมันมีความหมายและพลังบางอย่างที่คุณไม่เคยสนใจคุณลืมมันและตอนนี้มันเรียกร้องคุณกริดสั่นสถานใจเต้นแรงเขานึกถึงพระพุทธรูปโบราณที่ถูกเก็บในห้องใต้ดินบ้านของครอบครัวมันถูกฝังอยู่ท่ามกลางฝุ่น และความลับหลายชั่วอายุคนแต่เขากลับเพิกเฉยต่อสิ่งนั้น ทำไมตอนนี้ถึงต้องมาเตือนผมกริดถามเสียงสั่น ชายคนนั้นยิ้มบางๆเพราะสิ่งที่คุณมองข้ามไม่เคยหายไปมันเฝ้ามองและรอคอยเวลาที่คุณต้องเผชิญหน้ากับมันกริดยืนมองไปรอบๆบาร์แขกทุกคนกลับไปสนุกสนานเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่สำหรับเขาแล้วบรรยากาศเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเสียงเพลงและแสงไฟกลายเป็นเงียบสำหรับเขาเสียงกระซิบที่ไม่เห็นตัวตนยังคงดังก้องอยู่ในหัวใจ ทันใดนั้นเสียงกระจกแตกเล็กน้อยที่มุมบาร์ทำให้กริดหันไปทันทีเขาเห็นเงาของบางสิ่งผ่านกระจกเหมือนเงาใครบางคนกำลังมองเขาอยู่แต่เมื่อก้าวเข้าไปกลับไม่พบใคร มันกำลังเรียกผมหรือกริดพึมพำกับตัวเองความรู้สึกกลัวผสมกับความสงสัยทำให้เขาต้องใช้สมาธิเพื่อควบคุมตัวเอง ชายคนนั้นหันไปที่ประตูบอกเพียงสั้นๆก่อนหายไปในความมืดคืนนี้เป็นเพียงคำเตือน เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นพระพุทธรูปและความลับของครอบครัวคุณกำลังรอการเปิดเผยกริดยืนอยู่กลางบาร์ใบหน้าเขาซีดความสนุกสนานที่เขาเคยรู้สึกถูกแทนที่ด้วยความหนักอึ้งของความลับที่รอวันเปิดเผย เขากลับไปยืนที่ระเบียง VIP มองเมืองที่เต็มไปด้วยแสงไฟแต่อารมณ์ภายในใจกลับมืดมิดเหมือนคืนที่ไฟดับความรู้สึกบางอย่างกระซิบเตือนเขาว่าชีวิตหรูและบาร์สุดหรูที่เขาสร้างขึ้นอาจไม่สามารถปกป้องเขาจากสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น คืนนี้บาร์ไม่ได้เป็นเพียงสถานที่ของความสนุกและเงินทองแต่กลายเป็นสนามของปริศนาและคำเตือนที่กริดจะต้องเผชิญหน้าในไม่ช้า เสียงเพลงและไฟนีออนยังคงหมุนวนแต่ในใจของเขาเหมือนมีเสียงเรียกบางอย่างจากอดีตและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาเพิกเฉยกริดรู้แล้วว่าเส้นทางของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปและพระพุทธรูปที่ถูกละเลยคือกุญแจสำคัญของทุกสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป หลังคืนที่ไฟดับและคำเตือนจากแขกลึกลับกริดกลับบ้านด้วยใจที่หนักอึ้งเขาไม่สามารถละสายตาจากคำพูดของชายคนนั้นได้ความรู้สึกกลัวผสมกับความสงสัยกระตุ้นให้เขาต้องลงมือค้นหาความจริงเกี่ยวกับอดีตครอบครัวของเขากริดเริ่มจากห้องเก็บเอกสารเก่าใต้ดินบ้านของครอบครัวห้องนั้นเต็มไปด้วยฝุ่นและสมบัติล้ำค่าที่ถูกเก็บไว้นานหลายสิบปีเขาเปิดลิ้นชักไม้เก่าค้นหาเอกสารและบันทึกที่ถูกละเลยมาตลอด ทันใดนั้นเขาพบแฟ้มเอกสารลับปกปิดด้วยผ้ากำมะหยี่สีเข้มด้านในเต็มไปด้วยจดหมายเก่าหนังสือบันทึก และรูปถ่ายของพระพุทธรูปโบราณที่ครอบครัวสะสมมาตั้งแต่รุ่นปู่เอกสารบางฉบับเขียนด้วยลายมือบรรพบุรุษของเขาบอกเล่าถึงภารกิจปกป้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์และวิธีการเก็บรักษาพระพุทธรูปเหล่านี้ไม่ให้ถูกล่วงละเมิดกริดอ่านแต่ละบรรทัดอย่างระมัดระวังพบว่าความมั่งคั่งและอำนาจของครอบครัวไม่ได้มาโดยบังเอิญแต่มีความเกี่ยวพันกับความลับสยองบางอย่างพระพุทธรูปไม่ได้เป็นเพียงสมบัติแต่เป็นตัวกลางในการปกป้องครอบครัวและธุรกิจจากอันตรายที่ไม่อาจมองเห็น นี่มันหมายความว่าอะไรกริดพึมพำขณะรู้สึกทั้งหวาดกลัวและทึ่งไปพร้อมกัน เขาเริ่มเข้าใจว่าทุกการตัดสินใจทางธุรกิจของครอบครัวล้วนเชื่อมโยงกับการปกป้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนการเจรจาหรือการจัดการกับศัตรูบางคนทุกอย่างมีความละเอียดรอบคอบเหมือนเกมหมากรุกที่วางไว้หลายชั่วอายุคน ความรู้สึกของกริดเริ่มเปลี่ยนไปจากเดิมเขาเคยเชื่อว่าชีวิตของเขาเป็นเพียงการแสวงหาความหรูหรา และความสนุกสนานแต่ตอนนี้เขาเริ่มตระหนักว่าความมั่งคั่งและอำนาจที่เขามีล้วนถูกสร้างขึ้นมาจากความรับผิดชอบและความลับที่เขาไม่เคยรู้ เขายังคงอ่านเอกสารต่อไปพบภาพของบรรพบุรุษกำลังทำพิธีบางอย่างในห้องที่เต็มไปด้วยพระพุทธรูปและมีข้อความเขียนไว้ว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ปกป้องแค่ตัวเราแต่ปกป้องทุกสิ่งที่เราสร้างขึ้น หากเราละเลยวันหนึ่งความลับจะกลับมาหาเรากริดรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนในใจเขาเริ่มเข้าใจความหมายของคำเตือนเมื่อคืนและเริ่มตั้งคำถามกับชีวิตที่เขาเลือกเองความหรูหราบาและความสนุกสนานดูเล็กน้อยและไร้ความหมายเมื่อเทียบกับมรดกวัฒนธรรมและความรับผิดชอบที่ครอบครัวเขาสะสมมา เขาลองหยิบพระพุทธรูปเล็กๆหนึ่งองค์ออกมาจากกล่องฝุ่นมือของเขาสัมผัสถึงความเย็นและความเงียบสงบรู้สึกได้ถึงความแข็งแรงและพลังบางอย่างที่ไม่ได้อยู่ในเงินทอง ผมเพิกเฉยมานานเกินไปแล้วกริดพึมพำพลางมองไปที่บาร์ในใจของเขาเสียงดนตรีและความสนุกสนานยังคงดังก้องแต่ตอนนี้มันไม่ใช่เป้าหมายเดียวอีกต่อไป ความคิดของเขาเริ่มหมุนวนกริดตระหนักว่าชีวิตหรูและอิสระที่เขาเคยคิดว่ามีค่าแท้จริงแล้วต้องมีความรับผิดชอบ และการเคารพดิตเป็นพื้นฐานความลับที่เขาพบไม่ใช่เรื่องน่ากลัวเพียงอย่างเดียวแต่เป็นโอกาสให้เขาเปลี่ยนชีวิตและสร้างความหมายที่แท้จริง เขาจัดเอกสารทั้งหมดกลับเข้าที่แต่ครั้งนี้เขามองด้วยความเคารพ และตระหนักถึงคุณค่าของสิ่งที่อยู่เบื้องหลังเริ่มเข้าใจว่าพระพุทธรูปและเรื่องราวที่เขาเคยเพิกเฉยเป็นกุญแจของความมั่นคงและความสงบไม่ใช่เพียงของตกแต่งหรือสมบัติกริดลุกขึ้นมามองเมืองจากหน้าต่างสูงแสงไฟนีออนส่องสว่างแต่คืนนี้กลับไม่เหมือนคืนก่อนๆความตระหนักรู้ใหม่ ทำให้เขาเริ่มมองชีวิตด้วยสายตาใหม่ เขาเริ่มเข้าใจว่าความสนุกความหรูหราและอำนาจไม่มีความหมายหากปราศจากความรับผิดชอบและการเคารพต่ออดีต คืนนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงกฤษรู้แล้วว่าเส้นทางชีวิตของเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปและความลับของครอบครัวที่เขาค้นพบจะกลายเป็นตัวกำหนดทิศทางใหม่ของชีวิตและธุรกิจของเขา คืนหนึ่งหลังจากกฤษเริ่มตระหนักถึงความลับของครอบครัวและพระพุทธรูปเขากลับไปยังบาร์ที่ตัวเองเปิดด้วยความคิดที่ผสมผสานระหว่างความตื่นเต้นและความกังวลบาร์ยังคงเต็มไปด้วยแสงสีและเสียงเพลงแต่คืนนี้สิ่งประหลาดเริ่มปรากฏ เมื่อกฤษเดินผ่านทางเดินด้านหลังเขาเห็นเงาปริศนาเคลื่อนไหวช้าๆบนผนังราวกับใครบางคนกำลังสอดส่องเขาแต่เมื่อเขาหันไปมุมที่เห็นกลับว่างเปล่าไม่มีใครอยู่ตรงนั้น นี่ผมเห็นอะไรไปเองหรือเปล่ากฤษพึมพำด้วยเสียงเบาแต่หัวใจเต้นแรง เขาเดินต่อพนักงานบางคนเริ่มมีพฤติกรรมแปลกๆบางคนหันมามองเขาอย่างหวาดระแวงบางคนรีบทำงานเหมือนพยายามซ่อนอะไรบางอย่างกฤษรู้สึกถึงความตึงเครียดที่ไม่เคยมีมาก่อนในบาร์ที่เคยสนุกสนาน ทันใดนั้นเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นข้างหูเขา คุณกฤษสิ่งที่คุณค้นพบมันยังไม่จบกฤษสะดุ้งและหมุนตัวหาแหล่งที่มาของเสียงแต่ก็ไม่พบใครเสียงกระซิบเหมือนลอยมาเองในอากาศทำให้เขารู้สึกถึงความลึกลับและความน่ากลัวที่แฝงตัวอยู่ทุกมุม เขาย้อนกลับไปที่พื้นที่ VIP มองเห็นแขกและพนักงานยังคงทำงานตามปกติแต่สายตาของบางคนเต็มไปด้วยความกังวลกฤษเริ่มเชื่อว่าพนักงานบางคนรู้เรื่องลับของครอบครัวเขาและบางสิ่งกำลังรอการเปิดเผย ความรู้สึกกังวลและตื่นเต้นทำให้เขาเดินสำรวจทุกซอกมุมของบาร์สายตาจับผิด รายละเอียดเล็กๆเช่นลิ้นชักที่ถูกล็อกอย่างแน่นหนาหรือกล่องไม้เก่าที่ถูกซ่อนอยู่หลังม่านทุกสิ่งเริ่มสอดคล้องกันเหมือนปริศนาที่กำลังค่อยๆถูกเปิดเผยกฤษหยุดที่บาร์ด้านหลังเห็นแสงบางอย่างสะท้อนจากกระจกเขาเห็นเงาของพระพุทธรูปเล็กๆที่ถูกเก็บซ่อนไว้และในขณะเดียวกันเงาปริศนาที่เคยเห็นก่อนหน้านี้ปรากฏอยู่ใกล้ๆเขาก้าวเข้าไปช้าๆมือสั่น แต่สายตากลับมั่นคง ทุกอย่างเชื่อมโยงกันกฤษพึมพำ เสียงกระซิบกลับมาดังอีกครั้งแต่คราวนี้ชัดเจนขึ้น อดีตและปัจจุบันจะต้องเจอกันกฤษรู้สึกคลื่นความตื่นเต้นผสมความกลัวไหลผ่านร่างเขาเข้าใจแล้วว่าความลึกลับไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นสัญญาณที่บอกให้เขาเผชิญหน้ากับความจริง ขณะเดียวกันเขาเห็นพนักงานบางคนยืนก้มหน้ามองลึกเข้าไปที่พระพุทธรูปบางคนรีบเก็บของบางอย่างออกจากสายตาเขาทำให้กฤษมั่นใจว่าความลับบางอย่างเกี่ยวพันกับทั้งครอบครัวและบาร์ของเขา ความตึงเครียดและความลึกลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแสงสีและเสียงเพลงที่เคยสนุกสนานกลายเป็นฉากหลังของความลับและอันตรายที่ซ่อนอยู่กฤษรู้ว่าเขาต้องตัดสินใจเร็วหากไม่ทำเช่นนั้นสิ่งที่ซ่อนอยู่ในอดีตและพระพุทธรูปอาจกลับมาหาเขาในรูปแบบที่ไม่คาดคิด เขาหยิบพระพุทธรูปเล็กๆขึ้นมาดูอีกครั้งรู้สึกถึงความสงบ และพลังบางอย่างแต่ ในเวลาเดียวกันความลึกลับรอบตัวเขากำลังเตือนว่าเส้นทางที่เขาเลือกเดินไปยังเต็มไปด้วยอันตรายและความจริงที่ยังไม่ถูกเปิดเผย คืนนี้บาร์ที่เคยเป็นสถานที่แห่งความสนุกกลายเป็นสนามของปริศนา และความตึงเครียดทุกสิ่งเริ่มสอดคล้องกันทั้งเงาปริศนาเสียงกระซิบและพฤติกรรมแปลกของพนักงานทำให้กฤษรู้ว่าความลับของครอบครัวและพระพุทธรูปใกล้ถึงจุดที่ต้องถูกเปิดเผยแล้ว ค่ำคืนที่บาร์สุดหรูยังคงส่องแสงระยิบระยับกริดยืนอยู่กลางห้องเหงื่อซึมบนหน้าผากใจเต้นแรงความคิดของเขาพุ่งไปยังเอกสารลับพระพุทธรูปและคำเตือน ที่ได้ยินเมื่อคืนความลับทั้งหมดที่เขาเพิกเฉยมานานเริ่มประทุขึ้นเป็นความจริงที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง ทันใดนั้นเขาพบเอกสารอีกชุดหนึ่งซ่อนอยู่ใต้ชั้นวางไม้เก่าเปิดออกมากริดแทบลมจับเมื่อเห็นข้อความที่เขียนด้วยลายมือบรรพบุรุษ หากทายาทเลือกความสนุกและอิสระ โดยละทิ้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครอบครัวและธุรกิจจะพบกับภัยพิบัติความมั่งคั่งที่สร้างมาหลายชั่วอายุคนจะสูญสลายกริดสั่นสถานใจเหมือนถูกกระชากเขาไม่เคยคิดว่าความเพิกเฉยของเขาจะนำมาซึ่งความเสี่ยงต่อทั้งชีวิตและธุรกิจของครอบครัว ในขณะเดียวกันเขามองไปที่บาร์ด้านล่างเสียงหัวเราะและดนตรียังคงสนุกสนานเหมือนเดิม แต่สำหรับเขาแล้วภาพนั้นกลับกลายเป็นความลวงตาชีวิตหรูและบาร์สุดหรูที่เขาเคยภูมิใจดูเล็กน้อยเมื่อเทียบกับความรับผิดชอบและมรดกของครอบครัวกริดเริ่มเผชิญหน้ากับความขัดแย้งภายในตัวเองเขารู้สึกว่าเส้นทางชีวิตสองเส้นทางกำลังดึงเขาไปคนละทิศทาง เส้นทางชีวิตหรูและบาร์สุดหรูที่เต็มไปด้วยความสนุกความอิสระและอำนาจ เส้นทางชีวิตของความรับผิดชอบและการเคารพต่อครอบครัวที่เต็มไปด้วยภารกิจปกป้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์และความลับ ผมต้องเลือกอะไรเขาพึมพำพลางมองพระพุทธรูปเล็กๆที่วางอยู่บนชั้นไม้ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความลังเลและความกลัว ช่วงเวลานั้นเขารู้สึกถึงแรงกดดันจากอดีตและปัจจุบันคำเตือนของแขกลึกลับเสียงกระซิบและเอกสารลับทั้งหมดรวมกันเป็นคลื่นความรู้สึกที่ดันเขาไปสู่จุดที่ต้องตัดสินใจกริดก้าวเข้าไปใกล้พระพุทธรูปมือสั่นแต่สายตาเต็มไปด้วยความตั้งใจเขาเริ่มพูดกับตัวเองเบาๆผมไม่สามารถละเลยสิ่งนี้อีกต่อไปชีวิตและความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ใช่แค่เงินและความสนุกแต่มันอยู่ที่การเคารพและปกป้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของครอบครัว ทันใดนั้นเขาได้ยินเสียงกระซิบอีกครั้งแต่ครั้งนี้ชัดเจนกว่าที่เคย เลือกหัวใจของคุณหรือทุกอย่างจะสูญสิ้นกริดรู้สึกถึงความหนักอึ้งที่กดดันแต่ในเวลาเดียวกันความตระหนักรู้ใหม่ ทำให้เขาเข้มแข็งและมั่นใจมากขึ้นเขาหยิบเอกสารลับและพระพุทธรูปขึ้นมาแนบอกมองไปที่บาร์และผู้คนรอบตัว ผมจะไม่หนีอีกแล้วผมจะเผชิญหน้ากับความจริงและรับผิดชอบต่อทุกสิ่งที่ครอบครัวสร้างมา เขาตัดสินใจเปลี่ยนทิศทางชีวิตและธุรกิจของตนเองกริดเริ่มวางแผนที่จะผสมผสานความหรูหรา และความสนุกของบาร์กับการเคารพและปกป้องพระพุทธรูปและมรดกครอบครัวเขาต้องการให้ทั้งสองสิ่งอยู่ร่วมกันได้และพร้อมเผชิญหน้ากับความลึกลับที่รออยู่ ความขัดแย้งภายในตัวเขาค่อยๆคลายลงเปลี่ยนเป็นความมุ่งมั่นและความรับผิดชอบแววตาของเขาแข็งแกร่งขึ้นเสียงดนตรีด้านล่างไม่ทำให้ใจหวั่นไหวอีกต่อไปเพราะเขารู้แล้วว่าการตัดสินใจครั้งใหญ่ของเขาจะกำหนดอนาคตทั้งชีวิต ในขณะเดียวกันความตึงเครียดยังไม่จบชายผู้ลึกลับยังคงเป็นเงาในความทรงจำของเขาและปริศนาของพระพุทธรูปยังคงรอการเปิดเผยเต็มรูปแบบ คืนนี้เป็นจุดเปลี่ยนชีวิตของกริดอย่างแท้จริงเขาไม่ใช่แค่มหาเศรษฐีผู้สร้างบาร์สุดหรูอีกต่อไปแต่กลายเป็นชายที่เริ่มตระหนักถึงคุณค่าแท้จริงของชีวิตมรดกและความรับผิดชอบ ความขัดแย้งภายในตัวเขาและฉากดราม่าแรงๆนี้ ทำให้ผู้ชมรู้สึกถึงความตึงเครียด และความน่าติดตามว่า จะเกิดอะไรขึ้นต่อไปและทำให้ทุกคนอยากรู้ว่าเส้นทางต่อไปของกริชจะเป็นอย่างไร ค่ำคืนเงียบสงัดกว่าปกติกริชกลับมาที่ห้องใต้ดินบ้านอีกครั้งแสงไฟสลัวส่องลงบนฝุ่น และสมบัติล้ำค่าพระพุทธรูปเก่าแก่ตั้งอยู่บนแท่นไม้กลางห้องเขามองด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเคารพ และความตื่นเต้นกริชเริ่มค้นหาข้อมูลทั้งหมดที่ถูกเก็บซ่อนทั้งจดหมายเก่าเอกสารลับและสมุดบันทึกของบรรพบุรุษเขาพบเรื่องราวที่ถูกปกปิดมาตลอดหลายสิบปี การทำพิธีเพื่อปกป้องพระพุทธรูป และรักษาความสงบให้ครอบครัวการตัดสินใจทางธุรกิจหลายครั้งล้วนเชื่อมโยงกับความลับเหล่านี้ ทันใดนั้นมีเสียงประตูเปิดเขาหันไปเห็นผู้เกี่ยวข้องบางคนจากอดีตครอบครัวก้าวเข้ามาใบหน้าของพวกเขาซ่อนความผิดหวังและความกลัวกริชรู้แล้วว่าการเผชิญหน้าครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวแต่เป็นการเปิดเผยความลับสยองที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความมั่งคั่งและอำนาจ คุณกริชคุณค้นพบอะไรแล้วหรือเสียงหนึ่งถามเข้มขรึมและตึงเครียดกริชมองตรงไปยังพวกเขาน้ำเสียงนิ่งแต่มั่นคงผมรู้แล้วทุกอย่างทุกสิ่งที่ถูกปกปิดพระพุทธรูปเรื่องราวทุกการตัดสินใจของครอบครัว ความเงียบปกคลุมห้องพวกเขาไม่กล้าพูดอะไรความตึงเครียดค่อยๆสะสมขึ้นเหมือนแรงดันในหม้อไอน้ำกริชก้าวเข้าไปใกล้พระพุทธรูปพลางพูดต่อด้วยน้ำเสียงเข้มข้น ผมไม่ใช่แค่ทายาทที่รับมรดกผมจะปกป้องมันผมจะทำให้ทุกคนรู้ว่าความมั่งคั่งและอำนาจของครอบครัวไม่ใช่เพื่อความสนุกหรือความสะดวกสบายแต่เป็นเพื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรได้รับความเคารพ ผู้เกี่ยวข้องบางคนก้มหน้ากริชรู้สึกถึงความผิดหวังและความกลัวในสายตาพวกเขาแต่ก็เห็นแววของความเคารพและความยอมรับ คุณคิดว่าจะทำอย่างไรแก้แค้นหรือให้อภัยเสียงหนึ่งถามช่างตรงไปตรงมาและเต็มไปด้วยความกังวลกริชเงียบไปชั่วขณะมือจับพระพุทธรูปแน่นเขารู้สึกถึงความร้อนแรงของอารมณ์ทั้งหมด ความโกรธความผิดหวังความเศร้าแต่สิ่งที่เด่นชัดที่สุดคือความรับผิดชอบต่อครอบครัวและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ผมจะไม่แก้แค้นกริชตอบน้ำเสียงมั่นคงแต่ผมจะให้อภัยและสอนให้ทุกคนเข้าใจคุณค่าที่แท้จริงของสิ่งที่เราได้รับมา ผู้เกี่ยวข้องบางคนเริ่มน้ำตาคลอความเงียบที่เต็มไปด้วยอารมณ์ปกคลุมทั้งห้องกริชยืนตรงมองทุกคนอย่างมั่นใจความดราม่าเข้มข้น ทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความสะเทือนใจ เขายกพระพุทธรูปขึ้นสูงเหนือหัวพลางพูดเบาๆแต่หนักแน่น นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดของเรามันไม่ได้ปกป้องแค่ครอบครัวแต่ปกป้องทุกสิ่งที่เราสร้างขึ้นถ้าเราเพิกเฉย เราจะสูญเสียทุกอย่าง เสียงกระซิบในความคิดของเขาเหมือนตอบรับ คุณเลือกหัวใจและมันจะเปลี่ยนทุกสิ่ง คืนนี้กริชตัดสินใจแล้วเขาจะเปลี่ยนวิถีชีวิตปกป้องพระพุทธรูป และเผยความจริงให้ทุกคนรับรู้เขาไม่กลับไปสู่ชีวิตหรูและบาร์แบบเดิมอีกต่อไปแต่เลือกเส้นทางของความรับผิดชอบ และการเคารพต่ออดีต ความขัดแย้งภายในตัวเขาค่อยๆคลายลงกลายเป็นความมั่นคงและความเข้มแข็งทางจิตใจความลับสยองที่เคยซ่อนอยู่ไม่สามารถทำร้ายเขาได้อีกต่อไปเพราะเขาเผชิญหน้าและเลือกเส้นทางของตัวเอง ฉากนี้เต็มไปด้วยอารมณ์เข้มข้นทั้งความกลัวความตื่นเต้นและความสะเทือนใจทำให้ผู้ชมอยากติดตามตอนต่อไปว่ากริช จะนำความลับและมรดกครอบครัวไปสู่จุดจบอย่างไร หลังจากการเผชิญหน้ากับความลับของครอบครัว และพระพุทธรูปกฤษรู้สึกถึงความรับผิดชอบ และความตระหนักรู้ใหม่ ในใจเขาเดินออกจากห้องใต้ดินบ้านเต็มไปด้วยแสงนวลอ่อนจากโคมไฟฝุ่นเก่า ที่เคยปกคลุมสมบัติล้ำค่ากลับดูมีคุณค่าขึ้นมาในทันทีกฤษเริ่มปรับเปลี่ยนชีวิตและธุรกิจของตนเขายังคงเปิดบาร์สุดหรูแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงสถานที่ของความสนุกสนานและอิสระเท่านั้นแต่เป็นพื้นที่ที่สะท้อนถึงคุณค่าของครอบครัวและความเคารพต่อมรดกวัฒนธรรม เขาจัดโซนพิเศษในบาร์ให้พระพุทธรูปและเอกสารสำคัญของครอบครัวอยู่ร่วมกับบรรยากาศสนุกสนานแขกที่มาเยือนสามารถชื่นชมความงดงามและเรียนรู้เรื่องราวเบื้องหลังสิ่งนี้ทำให้บาร์เต็มไปด้วยพลังแห่งความสงบและความตระหนักรู้พร้อมกับความหรูหราที่ไม่สูญเสียความสนุกกฤษเองเปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจนจากคนที่เคยเพิกเฉยต่ออดีตและมรดกครอบครัวกลายเป็นชายที่เข้าใจคุณค่าที่แท้จริงของชีวิตเขาไม่มองเงินและอำนาจเป็นเป้าหมายสูงสุดอีกต่อไปแต่เรียนรู้ว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงคือการรักษาและเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์และประวัติศาสตร์ที่ครอบครัวสั่งสมมา พนักงานที่เคยมีพฤติกรรมแปลกๆเริ่มทำงานด้วยความเต็มใจและความเข้าใจกฤษพูดคุยกับทุกคนเปิดเผยเรื่องราวและความลับที่เขาค้นพบพร้อมสอนให้พวกเขาเข้าใจความสำคัญของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และความรับผิดชอบ ในคืนหนึ่งบาร์เต็มไปด้วยแขก VIP เสียงหัวเราะดนตรีและแสงสีแต่ครั้งนี้กฤษมองไปรอบตัวด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความพอใจและความสงบพระพุทธรูปอยู่ตรงกลางแสงไฟสะท้อนให้เห็นความงดงามและความเงียบสงบ ขณะที่เขากำลังยืนมองบาร์เสียงกระซิบเบาๆเหมือนทุกครั้งดังขึ้นอีกครั้ง คุณเลือกถูกทางแต่ความลับยังไม่จบสิ้นกฤษยิ้มบางๆพลางมองไปที่มุมมืดของห้องบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความสงบ และความสุขถูกผสมกับความลึกลับเล็กๆทำให้เขารู้สึกตื่นตัวและตระหนักว่าชีวิตคือการเรียนรู้ไม่สิ้นสุด เขาก้าวไปที่พระพุทธรูปลูบสัมผัสอย่างเคารพน้ำเสียงเบาๆของเขาพูดกับตัวเอง นี่คือชีวิตใหม่ผมจะไม่ลืมอดีตและผมจะเดินไปข้างหน้าพร้อมกับความรับผิดชอบและหัวใจที่เปิดกว้าง แต่แล้วทันใดนั้นเสียงบางอย่างดังก้องเหมือนกระซิบไม่ใช่จากใครแต่จากตัวพระพุทธรูปเองราวกับมีแรงบางอย่างแฝงอยู่ ผู้ที่เคารพและปกป้องจะพบความลับที่แท้จริงในอนาคตกฤษสะดุ้งแต่กลับรู้สึกยินดีและตื่นเต้นเขายิ้มมองไปรอบๆบาร์แสงสีดนตรีและแขก VIP ทุกสิ่งกลายเป็นชีวิตที่สมดุลระหว่างความสนุกความหรูหราและคุณค่าที่แท้จริง บาร์ยังคงมีผู้คนสนุกสนานแต่สำหรับกฤษทุกครั้งที่มองพระพุทธรูปเขารู้สึกว่าชีวิตและมรดกครอบครัวเชื่อมโยงกันอย่างแท้จริงความลึกลับและความตื่นเต้นที่ยังคงอยู่เป็นทวิสต์เล็กๆทำให้ผู้ชมรู้สึกถึงความไม่สิ้นสุดของเรื่องราวและความสง่างามของชีวิต คืนนี้กฤษเดินผ่านบาร์ยิ้มให้กับทุกคนรู้แล้วว่าการเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหญ่ ทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นและพร้อมเผชิญหน้ากับทุกสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป เรื่องราวจบลงด้วยความสงบแต่ทวิสต์เล็กๆจากเสียงกระซิบของพระพุทธรูปยังคงทำให้ผู้ชมสงสัยและติดตามต่อไปว่าความลับใหม่หรือเหตุการณ์เหนือธรรมชาติใดจะเกิดขึ้นในอนาคต